สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็ได้ขาหมูคากิ วันนี้ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง หมูก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ วันนี้ก็เดี๋ยวใส่เครื่องไปเลยครับ เครื่องเราก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มี มะขามเปียก เครื่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่ไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงนะครับ หอมแดงกับกระเทียมนะครับโขลกพอแหลกนะครับ ใส่ไปเลย นี่ อร่อยแน่นอน นี่ก็ต้มประมาณอีก ยี่สิบนาทีนะครับ ก็ ปรุงเครื่อง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปนะครับ ใส่รสดีประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มรสดีสักหน่อยนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมความนัวของต้มขาหมูเรานะครับ ต้มแซ่บขาหมูนะครับ ปิดฝานะครับ เพิ่มเติมใส่เกลือสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมใส่เกลือนะครับ ใส่ไปเลย มันก็ คั่วพริกแห้งนะครับ เพิ่มความจัดจ้าน เพิ่มความแซ่บ คั่วเสร็จก็เอาไปตำนะครับ คั่วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปตำกัน ตำให้แหลกประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มาปรุงเครื่องกันเลยนะครับ ใส่น้ำปลา น้ำปลาผมกะเอานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปิดไฟ จากนั้นก็ใส่ พริกแห้งที่เราตำนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย เพิ่มความเผ็ดจัดจ้านนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็มีเครื่องหอมนะครับ มีใบเลื่อยกับต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย เพิ่มความหอมนะครับ คนให้เข้ากัน โอ้กลิ่นหอมมาก มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ ต้มขาหมู ต้มแซ่บขาหมูนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวลองชิมดูสักหน่อย แซ่บมากครับ มาเด้อครับ มากินข้าวด้วยกันครับ โอ้ลืมใส่เห็ดเห็ดฟางนะครับ เดี๋ยวใส่ที่หลังไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอ้ลืมของดี ลืมเห็ดฟาง ใส่ที่หลังนะครับ เพราะว่าเห็ดฟางสุกง่ายครับ ใส่ที่หลัง ใส่ที่หลังได้นะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก็เป็นอันเสร็จนะครับ ใส่มะเขือเทศด้วยนะครับ โอ้ลืมทุกอย่างเลย ครอบครัวเนี่ย อืมนะใส่ที่หลังไม่เป็นไรครับ อืมแล้วก็ปิดฝา เสร็จเรียบร้อยกับผมต้มยำขาหมูนะครับ ตักใส่ชามเลยนะครับ สีสันจัดจ้านน่าทานมากนะครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ